เราจะทำการ ซั่วเข้าไปนะจ๊ะ
ซั่วอะไร
เราก็จะใส่ทุกอย่างที่มีนะคะ
ซั่วข้าวปุ้น
ตามใจเราเพราะเรากินเอง
อ๋อ
เราแซ่บนะคะ ใครไม่แซ่บก็ ไปหาหมอ
เออ
เราไม่ใส่เยอะนะคะ ถ้าอยากใส่เยอะก็ไปใส่เอาเอง
โอ้ วันนี้สาวฝ้ายเบ้าไทยนะ เบ้าก็ไม่ถือก
เรียนจบปสองครึ่ง
<laughs> ว่าแม่บอกไปโรงเรียนไปรีอยู่แต่ป่ามันเป็นซั่นล่ะ เว้าไทยบ่เป็นเห็นบ่หรอ
ปาก เดี๋ยวแม่สิหู
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่ตัวนี้
มายำไหนก็เปิดกินตามที่เอาลงก็มา
ตายควายเลขเก้า
เอา ไฟสามตัวไทย หั่งได้หลายกว่าสองตัวตัวหั่งได้หลายกว่า
ที่สอง วันที่สอง
ตัวที่สองก็ได้
น่าใช่
เป้าข่อยว่านั้นเป้ามุ่นนี่นะ
เปาม่วนน่ะ
มีการเป้ามุ่น ก็เอ่ยจะวางไปแล้วบอก
ที่นอนได้หวาน
แต่แล้วกินเขาเนี่ย
ปัญญาวางกันเนี่ย
แล้วเราเมา คือแต่โลก แมนแล้วกว่า
ตำก็ได้เอาแบบปูอาปะ
แซ่บบ่ไผ่ คนจังได๋มาตำบักหุ่งแซ่บแท้ มาพี่น้องมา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 พี่
คนทำเรียกก็สิมวน
มาเฮงไปไหนอ่ะ
จะมาชมอย่าง
อยู่ในบ้านนอนเล่น
ไม่ได้เด็ด
อืม
มาสดอย่างนะเจ้า
เรียกแซ่บแต่ว่า
บ่เผ็ดนะคะแต่ว่า
ความบอกว่าบ่เผ็ด สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ทางเดียดมาอีกแล้วมาแล้วพี่น้อง เลิกงานเลิกการแล้วครับมานี่
เสียเลยคือมีเงินสดมา
เดี๋ยวที่ ถ้ากันเฮ็ดได้กินสู้กันกินคือเก่าครับ เบิ่งมื้อนี้ว่าได้หยังกินเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาทางบ้านป่า ครอบครัวใหญ่ครับมื้อนี้มาทางพี่ครับมาเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ได้อะไรกินจ้า
ส้มตำ
ตำตำ ตำแซ่บๆเด้อ เดี๋ยวจะให้กินนำเออ
น่าจะก็คือกาเบ้า
ฮะเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
เดี๋ยวจะให้กินนำมาซ่าน
เดี๋ยวจะให้กินนำนะตำแซ่บๆ มื้อนี้ฝีมือสาวฝ่ายพี่น้อง มื้อนี้มาตั้งครัวใหญ่ครับผม
เอาอันนี้เอา
เราที่ตำใหม่พักกันจองสู้กินเราเอิ้นแนวเฮ็ด มาสั่นขอโทษตุ้ย ไป
คน
เบิ่งสาวฝ่ายเฮ็ดได้อยู่ได้กินสู้กินครับพี่น้องมื้อนี้ วันนี้มาหา ดารา TikTok พร้อมเด้อพี่น้องนี่เด้อของแท้เด้อนี่ของแท้เด้อนี่
ดาราติ๊กต็อก
ผู้ใด
คนคนติดตามเป็นล้าน
คนติดตามเป็นล้าน
ผู้อื่นนี่ล่ะ <laughs> ผู้อื่น
กะเจ้านี่ล่ะคนติดตามเป็นล้านนะเด้อนี่
สิไปขาย
ล้าน กะล้านอยู่เด้อล่ะนี่
สิไปขายปลาแดกไอ้สีรวย
ของยายปีหัวกระล่างอันนึง
อ่ะ
ทีมแล้ว
อันนี้คือมักหมูแม่นบ่ มักหมูย่างกับตำบักหุ่งครับ
โอ้ยน่า
ทีมแล้วเนาะ
ดาเออเสียดามชียาอู้ มาเบาเลย
เอาไปไล่เราให้ยืนฟังดีว่ายังหรอก ว่าพอเห็นออกไม่เฮียนี่เก็บแล้วขอบางกินไปในใจเก็บที่นี้
อะไรคุณฉุย
ชำระของเก่าทิ้งค่ะ
อืม คุณฉุยฉาย
นี่แหละเนาะ
อีหลีข่อยไม่ยังดำๆแบบ
คนนี้
โอ้มีต้มไส้หมูด้วย ต้มไส้หมูน้ำเด้อครับมื้อนี้
ไม่ใช่เดทบอก
มันหยังคือจังเว้าแต่พื้นกันแต่ยินนี่ได้ยินแต่เด็ดเด็ด
ไม่ได้หาคือเขาเรียกถึงกับสวัสดีตอนเช้าอากาศบ้านเฮาดี อยู่ในชิ้นใครอ่ะ
จับ
เออลูกชิ้นผู้ใดวะ
เอาพ่อเอเป้ของลูกชิ้นใครอ่ะ
ลองชิมมันจะลูกกันละ
ไม่ใช่หรอก
ถือกันรวยอีกแล้ว
ตารวยนะ
อืม
ฮะหนูเดียว อันนี้น่าจะไอซิ
สิตำใส่บักหุ่งบ่นี่ สิตำใส่กันบ่
เอาใส่ เอาใส่โรย
ไปก็ได้เสีย ไปใส่ คนมันก็ไร
ใครวะ ใค ร
Happy birthday ไผอีก
ใครเกิดวะ
เอามันแล้วเกิดตาลบ่มื้อนี้
ตังอีสาตัง
โอ้ ว่ามันเกิดสตาน
ตาเดียวนี่น่ะ
เฮ็ดแซ่บๆเด้อกินน้ำเด้อ
อุ้ยอันนี้ เดี๋ยวแล้ว
เออเดือดแล้วเดือดแล้วเอาลงบัดนี้ เดือดก็ว่าเดือดเดือดเดือดอยู่
ก๋วยเตี๋ยวเลีย
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวเนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนี้ย สาวฝ่ายเฮ็ดไอ้ตำซั่วตำมั่วตำปลาสู้กินครับกำลังสิลวกกัน ผักกระจอง ผักกระจองนี่ภาษาไทยเขาเอิ้นผักหยัง
เอา
ผักกระจองแม่นบ่
แม่ภาษาไทยภาคกันจองภาคลาวภาษาลาวภาคไทยบ่
บ่ อุ้ย ใครเอางูมาทำอะไรเนี่ย
ไม่กลัวหรอก
โอ้ยเด็กน้อยเอางูมาใส่ตื่นหมดเลย
<laughs>
อุ้ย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 
ตื่นบทเลย
ตื่น
ฉันตื่นบทเลย พ่อเหรอบอก
พอแล้วฝ่ายพอแล้ว เปื่อยไหลมันบ่แซ่บ
ตื่นมั่ง ต้องมั่ง เจ๊ยังว่าพี่ยังว่าได้ยังไปไกล
หันหน้า ทางนั้นมันมืด
นั่งแล้ว
จะทำอะไรสู่กินนะจ๊ะวันนี้ อาหารคลีน จะทำอาหารคลีนสู่กินนะจ๊ะ
อาหารอะไรนะ
อาหารคลีน
อาหารคลีนคืออะไร
อาหารที่ไม่มีไขมันนะคะ เราจะทำตำมักหุงสู่กินนะคะ
โอ้ยแซ่บบ่เนาะเนาะโอ้ถ้าเก่าเราตำแซ่บๆเลย ฝีมืออยู่เด้เห็น เห็นว่าหน้าตาจั่งซี้
เห็นว่าผู้งามกับตามเสียบอยู่เด้อ <laughs> ว่าอีไผหย่องก็หย่องเจ้าของตัว
นั่น นั่นเห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง
ใส่ข้าวปุ้นน้ำบ่หั่น
ใส่
บ่ คันบ่ใส่ข้าวปุ้นมันสิแซ่บเด้อ เฮียเออเฮ็ดฝีมือได้เฮ็ดคือเชฟได้แหมโอ้ย
แต่มันก็ไม่เซฟอยู่ละเป็นสูบ
มันสิหยังซั่นน่ะ
มันเป็นสูบ
ปล่อยมันเย็นก่อนบ่บัด ปล่อยมันเย็นก่อนบ่
รอ รอหมูก่อนนะคะอีกชั่วโมงหนึ่ง
เป็นหยังมาค้ำหยังอยู่นี่ เนี่ย
เอามีการพิศวาสกันเกิดขึ้นแล้วจกด่ากันแล้วพี่น้องข้างหลังนี่ข้างหลังกล่องจกด่ากันแล้ว
ตรงแล้วพี่ <laughs> อย่าบอกว่าจะตั้งไงเด้อเว้ย
พระเจ้าว่าเห็นแต่ข่อยเห็น เขาจกด่ากันแล้ว
โอ้ยกูเด็ด
มีอะไรกันแล้ว
กูเด็ดตัดออกอยู่
ตัดออกยังไง
เว้ามวนๆแหน่ผู้งามๆมันน่ะ เอฟ ซี กำลังติดตามหลายเด้เขาว่าโอ้ยสาวฝ่ายตาฮักเนาะเขาว่า
เราจะพักไว้ก่อนนะคะรอหมูสุกค่ะ
พัก เหรอ
ติดตามตอนต่อไป
โอเค
สี่สองแปด สี่แปดสองหนึ่งสองเก้าสี่แปด
ไฟลุกแล้วครับ
ไอ้คอยเลขเก้าว่ะ
มายำไหนก็เปิดกินตามที่เอาลงขึ้นมา
ไอ้คอยเลขเก้า
ติดตามแต่ชอบ
เอา
มึงเล่นกินนัตตี้ตลอดชีวิต
ไฟสามตัวไทย ทั้งหลายๆก็สองตัวตัวทั้งหลายๆก็
รางวัลที่สอง รางวัลที่สอง
แล้วที่สองก็ได้
น่าใช่มันแรง
เป้าไปเพราะนั้นเป้ามุ่นนี่นะ
เป่าม่วนนะ
เดี๋ยวไปยังเปิดที่นี่พี่
มีการเป้ามุ่น
เปิดเบา
แต่กันว่ามันจับให้แม่มันถึก
เปิดเบาๆผมว่ากันหรอก
สมัยตะกี้ลูกจี้จับให้ควายจับให้ยายช่วย แล้ววันเลขท้ายสองตัวจับให้แม่เลขท้ายสามตัว
จะเอ่ยจะวางไว้หรือบอก มันมา
กินนอนไม่หวานนะ
แต่เรายิงเขาเนี่ย
ปัญญาวางกันเนี่ย
แล้วเราเอาคือตะโลกเลยแมนแล้วก็ว่า
ว่าบอกอ่าหนึ่ง
ไฟลุกแล้วไฟไฟลุกแล้วไฟ
หนึ่งแรกแรกอันนี้เข้าไปแรก
เด้อพี่น้องย่างหมู
มันจะมีสองข้อความให้เรากดกดอันแรก อันที่สองไม่ใช่
ย่างแซ่บๆเลยกินน้ำ
นั่นคือเครื่องแต่เด็กเลยเครื่องขอว่าเป็น มันก็เป็นอยู่ล่ะ
เอาออกจากไฟ
น้ำมาแม่เอาน้ำมา
แม่มาหัว
สิได้กินแซ่บป่ะเนาะสิใหม่หรือสิหยังน้อมื้อนี้เนาะ
ไปเขาไปเขาอันนั้นเบิ้งไปเขาไม่
เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง
มันอาจจะแซ่บก็ได้นะคะ
เออไงวะ
คือสิแซ่บคักกี่ดอกมื้อนี้ได้กิน
เข้าไปหายาบาง
มากินข้าวแรงเหรอ
เบิ่งคนย่างเอาโลด
วันนี้หิมะตก
โบ้ย
เออในไล่
หิมะมาสิ
หมอกมาค่ะวันนี้หนาวมากหมอก
แต่เราเขา
หมอกลงจัดเลย
อันนี้ที่บันทึกรูปภาพที่ร้านในไล่หนึ่งกดบันทึกรูปภาพ มันนี่เขา
ยิ้มยิ้ม
บันทึกไว้
ใส่นี่
ซื้อย่างหมูปะจ้า
หมูย่างจ้า
แม่ยัง
ย่างแล้วทำไม
ไปบัดพี่น้องเรียบร้อยแล้วไปซอยบัดนี้ แซ่บขอแรงเขาครับ อ๋อหอมไม่ห่วยเลย นี่ปิ่งกระทู้น้ำ
ไม่กลัวเลย
ไปไปซอย ลงมือ ซอยแล้วนะครับ เมื่อแดดใจน้อยเด้อพี่น้อง คำพอดี อ๋อ
จุยซี่
เป็นจะแซ่บแต่ว่า ลองจะค้ำก่อน มาไปหรอ ไปแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บเบิ่งรสชาติกลิ่นหอม อ้าวแซ่บอีหลี อืมบ่ต้องจิ้มเลย อืม นุ่ม เดี๋ยวเขาเอิ้นข้อหมูย่าง นุ่มดี
ข้อหมูย่างด้วยเนี่ย หมูหมู
หมู คอหมูย่างอืม เรียบร้อย
เรียกคุณปู่มาลูก
มีปลาทูความลุงบอกปลาทูบ่ปะ เอา ปลาทูไว้เล่าน้ำถ้าเรากินแซ่บ
อ้าวพี่น้อง
ตำแซ่บๆเด้อ
บ่มีกระเทียม
ฮะบ่ใส่ก็ได้ดอกนี่เด้
ไป
โอ้ยบ่แม่น
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
มันขาดบ่ได้ได้
ขาดกระเทียมบ่พี่น้อง
อีหลีแหละ
<laughs>
อีหลีแหละพี่น้อง
ตามรถ ฮะ ใส่เส้นน้ำมันจังบ่กระเด็น
ก่อนเนี่ยตักนัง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  จังหวะจากโคน หันหน้านี้ <laughs> ล่าสุด หันกลับมาอีกเทียบ่มีอย่างพริกแล้ว
ว่าเนี่ยเขาตังต่ำ โอ่งโยมออกจากโคกเบิด
แสดงมันไม่ใส่น้ำตาลยังหน่อยว่าเสียบ
ใส่เยอะใส่หน่อยหนึ่ง เขาใส่พ่อมันมีรสหวานใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะ
ตำให้อร่อยอร่อยนะ
อย่ามากดดันฉันนะ
จะให้กินนำ ไม่ได้กดดันใส่เยอะ
<laughs> มันบ่นัวมันบ่หวานจังใส่อีก
ๆฮะเอาขึ้นแม่ยาย
<laughs> เอาขึ้นไปได้ เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ
คือ
ใช่
ใส่เยอะหวานเยอะนะ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงนะคะโอ้โหคุณฝ้าย
ซี่โตน
คุณจะเป็นหวานนะคุณฝ้าย
ซี่โตนคนมั้ง
เออมันจะเป็นตำไทย
น่าจะเห็นเฮียอีกแล้วจะเห็นหยังแหม่
เจ้าคือเอามาขึ้นไม่นี้ เออคืออยู่ เมาไปอีกอย่าง
เฮ้ยเดียจริง ย่านได้ดำมาแรง เคล็ดลับความอร่อยเอาบักหน้ามาให้แน่กับบัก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 เคียเทศ พี่น้อง
ใส่หลายเข้มหลาย
เบิดแล้วพี่น้อง
กินปลาแดก
เบิดแล้วสิเฮ็ดจังใดล่ะบัด
กินปลาแดกเปลืองแต่ว่า
อะไร
อืม
ฉัน คนกำลังจะ
<laughs> จักเว้าหยัง
ร้องเพลง
เว้าแห้งๆให้เพิ่นได้ยินนำได้แหมพี่น้องก็ท่าฟังอยู่ว่าเจ้าสิเว้าหยัง
เราจะทำการ ซั่วเข้าไปแล้วนะ
ซั่วอะไร
เราก็จะใส่ทุกอย่างที่มีนะคะ
ซั่วข้าวปุ้น
ตามใจเราเพราะเรากินเอง
อ๋อ
เราแซ่บนะคะใครไม่แซ่บก็ ไปหาหมอ
เออ
เราไม่ใส่เยอะนะคะ ถ้าอยากใส่เยอะก็ไปใส่เอาเอง
โอ้ วันนี้สาวฝ้ายเบ้าไทยนะ เบ้าก็ไม่ถือก
เรียนจบปสองครึ่ง
<laughs> บอกแม่บอกไปโรงเรียนไปรีอยู่แต่ป่ามันเป็นสั่นละ เว้าไทยบ่เปลี่ยนเห็นบ่หรอ
มุกปาก เดี๋ยวแม่สิหู
โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ตัวนี้
มันก็สิแซ่บแล้วนั่นล่ะ
คือตำควายแท้
เขายายมันกระเด็นใส่ตาเขาไหม เออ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  คนเอาซะ
ฝ่ายตำ เสียมมานี่
ข่อยซิมแล้วข่อยซิมได้เนี่ยแล้ว
บ่
ข่อยคิดว่ามันสิแซ่บแล้วซิมเบิ่ง
ใจเบิ่งกันนะเสียมมันกันเด้อพี่น้อง
มันคือเป็นตาว่าเผ็ดใช่ปะ
โว้ย อย่าพาว่า
บักม่วงมีอยู่ ไม่ไร
แซ่บแล้ว โอ้เฮ็ดได้กินแซ่บปานนี้ตัวนี้ อืม
เอาผักใส่
เนาะ
มันบ่เผ็ด
เผ็ดแล้ว
มันบ่เผ็ด
เผ็ดแล้วเผ็ดแล้วเท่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 
เผ็ดอีหยังวะ โอ้ยลืมใส่กับปูดอง
รสชาติ โอ้เดี๋ยวว่าเป็นนะพี่น้องเลยลืมใส่กับปูดอง อืม
กับปูที่อีแม่ฝากมาให้
จำเกือบแล้วลืมใส่กับปูดองพี่น้องเอ้ย
กินมาได้ละกินหอยแม่บัดนั่น
เอา
น้ำตาจะไหลพูดยาก คู่กับปูมันอยู่เลิก ฝากถึง อีเพอีแม่เด้อขอบคุณหลายๆ อยากบอกว่ากับปูแซ่บแห้ง
ก็คือเว้ย มันแต่ดังอยู่ดอกเข้าสองคน แต่ดังน้ำเด้อขันเจ้าดัง
มันดังสักก่อน
<laughs>
มันจะเป็นมันเป็นอย่างของอนาคต
เอาเท่บ้านพี่น้องได้แล้วว่าหยอกกันไปรนอ่ะ
หาเบิ่งเด้อว่ามันสิเป็นหน้าตาแบบใด
เนี่ย มาตั้งปีตัว
เป็นหยัง
คนมันกล้องที่เห็นเด้อ <laughs> เอบ อืมเท่เบิบเลยตัวนี้
อ้าว มันคือบ่อยู่กลาง
บ่มีดีล่าเลยตัวนี้
ลีลาไม่ต้อง
อือหือ มามามาพี่น้องบ้านกินน้ำสาฝ่ายเลยเนี่ยฝีมือเราแซ่บอีดีเลย
อย่างอีกอย่างหนึ่งเลย
จะบอกให้แซ่บแซ่บพี่น้องชิมบังเราบังหัน อ๋อถั่ว
ก็แสบกระซ้างเจ้า
หืม
จะว่าแสบกระซ้างเจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีดี อืม ไปพี่น้องไปกินน้ำกันบ้าน
ว้าว
พี่น้องบัดนี้
หมูเด้
อืม หาตัวมานั่ง
นี่เอานี่แหละ
นั่นก็บักป่าที่บอก
เอาอย่างนี้เหรอ เข้าบ้านเข้าบ้านใกล้จ้ะ
ฉันจะทำอะไรให้ทุกคนดู
ตัวมานั่งเด้อ
ใส่แล้ว คอยนั่งนั่งนั่งไป
เป็นนางเอกต้องทำเฮ็ดงามๆตัว
มาทางผีได้บ้านที่แบบ
นางเอกต้องสองคนได้บัดมานั่งน้ำกันเนี่ยเอากิน แซ่บบ่บอกพี่น้องมึงนำ
หากับปูก่อน
แซ่บ
<laughs>
ตำมึง
คือเคลียร์หาข้างแต่เรากระปูก็ได้
แม่แม่พ่อยายนั่นกินข้าว
อันนี้เอาสีสมๆ นี่
อืม
ใส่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 ปลาตัว อืม
ต้ม ตามไม่เผ็ดดี
แซ่บบ่ บอกพี่น้องเนี่ย
ไม่ขั้นเสียเบา
มันมีคำสิเว้า ตายแล้วบัดนี้
น้ำเปลี่ยนจานหน่อย
แซ่บแห้ง
จุ่มเขาก็รู้อันนี้
เป๊ะจะกินบิดก่อนมันเนี่ย อุ้ยเก่ง
กระดูกหมู
กินเด้อแม่
ละมุนลิ้น
ต้องรู้ไปเป๊ะไปให้กี่เบิ่ง จะบอกแม่
กินน้ำเนี่ย
มันหัวหามันมาถามมันมา
เป็นตาแซ่บน้ำลายไหลพี่น้องกินก่อน
ทาย พบ้านสิให้ทาย
มาพี่น้องเอ้ยกินน้ำสาวไผ่กันเด้อมื้อนี้เด้อ
จำเป็น
กับยายสุยบ่แม่นสาวสุยได้อยายสุย
อ้าปากจะกินเลย
สาวสุยพี่น้องก็หยอกก็หยอก นางเอกข่อยสองคน สายสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ไม่ด้วยพี่น้องเด้อ
ดูกะมาแม่พี่น้องกินเขาอยู่เป็นตูกะ
ไม่คิดว่าจะได้ยังไงหมอนี่
โอ้เบิ่ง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 จวดจัดจวดจัด อุ้ย
เอาตัวไปหุ่นด้วยหาจะได้จะได้ยัง
พ่อเพชร
นี่
เออ
บอกพี่
จะได้ยังพี่
มันเผ็ดแล้ว
ไม่ได้ไม่เป็นไรป้าไม่ยาก
ขอว่าเผ็ดเลยขอซื้อๆอยู่
ไม่ค่อยให้แบบคือแข็งมันจะเป็น
อย่ามาอย่ามาเดี๋ยวบอกว่าหลัง
มันแซ่บแล้ว มึงหันบอกพี่น้องว่าแซ่บแล้วยังสิมาตีอยู่ที่หลัง
กรอบที่ยากเดียวคือมันบ่เผ็ด
เออว่าไปเนี่ย
แต่มันผู้เฒ่าของสิอ่ะ
<laughs> สอบที่ไกล
ได้เห็ดกอไข่ยังถุงหนึ่งเดียว
ฮะ
เห็ดเห็ดกอไข่ยังถุงหนึ่ง
แบบ
ไปเปิดตู้เย็นกูได้คนตู้เย็นมาเนี่ย
ไปหาเห็ดกินเด้ออันนี้ ย่างกระดูกหมูนี่คือแซ่บนะ
พอคนตู้เย็นอีกร่างตู้เย็นกูจะเอามั่งเขาไว้
แซ่บป่ะ
แซ่บ
นั่นเดี๋ยวเห็ดกอไข่ถุงหนึ่ง
บอกแห้งมันบ่เข้ากล้อง
แซ่บ
<laughs> อันแห้งโพด
เขาได้กินได้ยังเห็ดกอไข่คน
ได้
แต่ยิ่งบอกว่ามันแซ่บ
อ่า ผักเนาะ
แม่ตีเขาเขียวว่าไม่เป็นหรอกแดง
ตำก็ได้เอาแบบปูอาปา
แซ่บเนาะ
ยายคือเปล่าลูกจ้ะ
คนจังใดมาตำบักหุ่งแซ่บแท้
ซื้อมาจะขวดจะไปมีอยู่ เปิดได้แล้วนะเปิดได้แล้วนะ
มาพี่น้องมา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 พี่
คนทนเดียกว่าสิมวน
จะมาชมอย่าง
ไอ้อยู่ในบ้านนอนเล่นไอแพด
เนี่ยเด็ก
อืม
มาชมอย่างนะเจ้า
เรียกแซ่บแต่ว่า
บ่เผ็ดนะคะแต่ว่า
ความบอกว่าบ่เผ็ด
เอาปลามันก็บ่กินดอกบา
อื ม
กินอยูคนนี้อยู่ห่างนี่
ครับเนาะ
เขาพ่อเนี่ย กินกาไปบ่าง
ไปก็มีต้องข้าวจี่แล้วล่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
หนังก็มา
กับปูดอง
เขาไม่ค่อยสนหรอกค่ะสนแต่เขาทอด
แซ่บยาพี่น้องตำปลา
เอามาวาง
ผมกูน้ำมันหรอเม็ดบางๆหรอ
ขอบคุณที่แม่เด้อ
เมื่อวานไม่นาน
แซ่บอีหลีกับปูดอง
บ่ไปเป่าแล้วจักเทื่อมีแต่นั่งถ่ายเราเห็ด
เออพี่เป้เอามาให้แม่เราใส่น้ำมันอะไรที่ผม
อ๋ออย่าเป๊ะต้ม
ก็อม
พ่อขอทอดปุ๊บน้ำมันเยิ้ม
พวกไอเฮ็ดดีแบบอมสุด
โอ้แซ่บพี่น้อง
อยากกินน้ำ
อะ
เราทอดใจเย็นเด้อ
ว่าพี่น้องคำสุดท้ายแล้ว
ๆเพื่อนมาตันมาตันไม่ว่าเนี่ยเขากี้ขอร้านกินเนาะกินขอร้านกินเนาะตัน
แซ่บแซ่บ คำสุดท้ายคำสุดท้าย
เห็ดมันมัน
เพราะว่าให้กิน ไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเขาใส่
ใส่ไหมว่านั่น
เฮ้ยมันมาหยาบ
เมื่อวานเห็นเขาล้างมันมันเสียเลยกินไหม
อืม
แมน
ไหม
สุดยอด
กินใหม่
ตันน่ะมันบอก แขนถือข้างบนข้างล่างว่า
ๆไอ้ตันมันฝันได้สามตัวตรงอ่ะซื้อสามตัวไม่เป็นเลยถึงสองตัว
เอ้า สามตัวว่าเป็น บักตันไว้
ไปหาโอนให้
ไม่กินน้ำมะฮุ่งแซ่บๆดิ ต้องเอาเงินไปเข้าตู้อีกเสียอีกสิบห้าบาท
ครับพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณอะไรที่ตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้านนี้ครับผม
ท่านไหนเบิ้งบอกไว้ก่อน
แซ่บบ่แซ่บบ่ขอบคุณปะเนี่ย
ขอบคุณไผ
ขอบคุณกล้องนี่แหละขอบคุณท่านผู้ชมนี่แหละ
ขอบคุณเด้อ
เฮ็ดคือนางเอกเนี่ยโอ้
โอ้ยนางเอกช่องแหม